สวัสดีค่ะ และก็ยังอยู่ในช่วงของวิชาคณิตศาสตร์คอมนะคะ กับโจทย์นับเลขฐานแปดนะคะ วิธีการนับเลขฐานสิบ จากหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแปลงให้เป็นฐานแปดง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ทฤษฎีกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูค่อยจะพาเรานับเลขฐานนะคะ เลขฐานแปดจากหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเลยนะคะ เริ่มต้นที่ทฤษฎีก่อนนะคะ ค่าประจำหลักของฐานแปดจะเห็นได้ว่าฐานแปดนะคะ ตัวเลขนิดเดียวก็จะเก็บข้อมูลได้มากขึ้นนะคะ เรามาดูหลักที่ศูนย์ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้านะคะ แปดยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ตามคลิปที่แล้วก็คืออะไรยกกำลังศูนย์ก็ตามแต่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ แปดยกกำลังหนึ่งมีค่าเท่ากับแปด อะไรก็ตามแต่ยกกำลังหนึ่งแล้วจะมีค่าเท่ากับแปดค่ะ แปดยกกำลังสองก็คือเอาแปดคูณแปด สองครั้งก็คือหกสิบสี่นะคะ แปดยกกำลังสามก็คือห้าหนึ่งสอง แปดยกกำลังสี่คือค่าประจำหลัก สี่พันเก้าสิบหก อันนี้ไม่ได้อ่านว่าห้าหนึ่งสองนะคะ อ่านว่าห้าร้อยสิบสองนั่นเองนะคะ ต่อไปแปดยกกำลังห้าเท่ากับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ ส่วนทฤษฎีที่เราจะดูอย่างชัดเจนตรงนี้ก็คือบางคนยังไม่รู้ว่าการคิดเลขยกกำลังเนี่ยทำได้ยังไงนะคะ แปดยกกำลังศูนย์นะคะ ก็คือเลขฐานใดยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ แปดยกกำลังหนึ่งเลขฐานใดยกกำลังด้วยหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับแปดนะคะ เลขฐานใด ยกกำลังหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับเลขฐานนั้น ในตัวอย่างอันนี้คือแปดยกกำลังหนึ่งก็เลยมีค่าเท่ากับแปดนะคะ ต่อไป แปดยกกำลังสองนะคะ ก็ใช้เป็นแปดคูณกันสองครั้งก็คือแปดคูณแปด แปด แปด หกสิบสี่นั่นเองนะคะ แปดยกกำลังสามก็มีค่าเท่ากับแปดคูณกันสามครั้ง มีค่าเท่ากับแปดคูณด้วยแปดคูณด้วยแปด เท่ากับห้าหนึ่งสองนะคะ ต่อไปแปดยกกำลังสี่นะคะ ก็แปดคูณกันสี่ครั้งนะคะ มีค่าเท่ากับแปดคูณด้วยแปด แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่คูณแปดเท่ากับห้าหนึ่งสอง ห้าร้อยสิบสองคูณด้วยแปดอีกเท่ากับ สี่พันเก้าสิบหก ค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะว่าแค่แปดยกกำลังสี่มีค่าเท่ากับ สี่พันเก้าสิบหก แล้วนะคะ ต่อไปแปดยกกำลังห้าค่ะ แปดยกกำลังห้าเท่ากับแปดคูณกันห้าครั้งนะคะ มีค่าเท่ากับแปดคูณแปด แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่ คูณแปดเท่ากับห้าร้อยสิบสอง ห้าร้อยสิบสอง คูณด้วยแปดเท่ากับ สี่พันเก้าสิบหก และ สี่พันเก้าสิบหก คูณด้วยแปดอีกเท่ากับ สามหมื่นสอง พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด โอ้โห ถ้าเป็นเงินเดือนก็คงดีนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูค่าประจำหลักนะคะของเลขฐานสองที่เป็นเลขหลังจุดทศนิยมกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เลขหน้าจุดทศนิยมตัวเลขน้อยก็ยังมีค่ามาก คราวนี้ถ้าเป็นหลังจุดนิยมนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า พอดีว่ามันอยู่หลังจุดนะคะ อาจารย์ก็เลยใส่เป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ไปนะคะ ต่อไป แปดยกกำลังลบหนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า แปดยกกำลังลบสอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหก แปดยกกำลังลบสาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า นะ จริงๆนะ ถ้าเราเพิ่มจุดนิยมมันก็จะเยอะมากกว่านี้นะคะ แต่ครูขอเพิ่มเอาแค่นี้ก็พอนะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ แปดยกกำลังลบสี่ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสี่ นะคะ แปดยกกำลังลบห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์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 สามศูนย์ นะคะ มันมีเพิ่มต่ออีกนะคะ เอาคร่าวๆก็พอ ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าแปดยกกำลังลบหนึ่งนะคะ ในลักษณะของแปดยกกำลังลบหนึ่งก็คือเอาหนึ่งตั้งหารด้วยแปดนะคะ ใช้หนึ่งตั้งหารหารด้วยแปดนะคะ โอ้โห อันนี้ยังไม่แก้หารด้วยแปดนะคะ อันนี้ก็หารด้วยหกสิบสี่นะคะ อันนี้หารเท่าไหร่คะ หารด้วยห้าหนึ่งสองนะคะ อันนี้ก็หารด้วยสี่พันสี่ศูนย์เก้าหกนะคะ อันนี้ก็หารด้วยสามสองเจ็ดหกแปดนะคะ เอา สามสองเจ็ดเจ็ดโอ้ยทรยศ สองเจ็ดหกแปด พอดีใช้โน้ตบุ๊กนะคะอ่ะ คราวนี้นะคะ ถ้าแปดยกกำลังลบหนึ่งจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนแปดจะใช้หนึ่งตั้งหารด้วยแปดมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะคะแปดยกกำลังลบสองก็คือหนึ่งตั้งหารด้วยหกสิบสี่นะคะแปดยกกำลังลบสามเท่ากับหนึ่งตั้งหารด้วยห้าร้อยสิบสองนะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า อะไรต่อก็ไปหาเอาเองนะคะ ต่อไปแปดยกกำลังลบสี่มีค่าเท่ากับหนึ่งตั้งหารด้วย สี่พันเก้าสิบหก นะคะ แล้วก็แปดยกกำลังลบห้ามีค่าเท่ากับหนึ่งตั้งหารด้วย สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ในเรื่องของหลักการนับเราก็ได้เคยคุยกันไว้แล้วนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วสำหรับใครที่กดติดตามนะคะ ก็จะเห็นว่าหลักการนับนะคะ นับ n ก็คือจำนวนใดๆบวกด้วยหนึ่งก็คือจะเห็นว่าเป็นเลขถัดไปนะคะ ครูจะยกตัวอย่างที่ฐานสิบนะคะ ฐานสิบ เลขฐานสิบมีตัวเลขประกอบกันก็คือศูนย์ถึงเก้าจะเริ่มนับหนึ่งต่อไปจำนวนต่อไปของหนึ่งก็คือสองเพราะนั้นเวลาที่เรารับหนึ่งเราจะ นับจำนวนต่อไปแล้วก็เอาหนึ่งมาบวกกับหนึ่งมีค่าเท่ากับสองนะคะเมื่อจำนวนถัดจากสองเราก็จะมาบวกอีกหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสามนะคะอันนี้คือทฤษฎีที่ตายตัวเลยนะคะต่อมาเดี๋ยวขอซูมลงนิดหนึ่งค่ะโอเคเลขฐานแปดตรงนี้นะคะเลขฐานแปดนะคะมีค่าเท่ากับอันนี้ไม่ใช่เครื่องหมายมากกว่านะคะคุณครูจะมองให้เห็นว่านี่คือเลขฐานแปดนะคะฐานแปดเริ่มต้นตัวเลขของเลขฐานแปดก็ประกอบไปด้วยไม่ใช่ตัวเลขของฐานแปดสิเลขฐานแปดเวลาที่เราจะนับนะคะของฐานแปดก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สองนะคะแล้วก็นับต่อไปเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆใส่จุดสามจุดละกันนะคะอ่าต่อไปฐานสิบเทียบกันก็คือหนึ่งก็ใส่หนึ่ง สองก็ใส่สอง สามก็ใส่สาม สี่ก็ใส่สี่ ห้าก็ใส่ห้า หกก็ใส่หก เจ็ดก็ใส่เจ็ดอ้าวและแปดล่ะนะคะแปดของแปดของฐานสิบนะคะเก้าของฐานสิบแล้วก็สิบของฐานสิบ แปดก็คือหนึ่ง ศูนย์ เก้าก็คือหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สิบก็คือหนึ่ง สองเพราะนั้นเรามองลักษณะนี้นะคะว่าเอ๊ะทำไมฐานแปดถึงต้องเป็นตัวที่น่าสงสัยแปดก็คือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สองนะคะเราจะไฮไลท์อยู่ที่ตัวนี้นะคะอ้าวต่อมาวิธีการเช่นเลขฐานแปดจะมีตัวเลขอยู่แปดตัวดูในสารนี้นะคะตัวฐานแปดตัวเลขก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดนะคะตัวเลขสูงสุดของฐานแปดก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะคราวนี้ครูก็จะเริ่มนับจากเจ็ดแล้วกันนะคะเริ่มนับจากเจ็ดฐานแปดจำนวนต่อไปของเอ่อเจ็ดฐานแปดก็คือแปดแต่ว่าเราใส่แปดไม่ได้เพราะว่าตัวเลขสูงสุดของฐานแปดก็คือเจ็ดนั่นเองเพราะนั้นนะคะเราก็เอ่อเอาแปดเนี่ยมาแปลงให้เป็นฐานแปดก่อนนะคะการแปลงก็เหมือนกับฐานสองที่เราเคยแปลงเมื่อคลิปที่แล้วนะคะคือต้องหารด้วยเลขฐานของตัวเองที่เราต้องการแปลงนะคะอย่างเช่นครูก็จะเอาแปด แปดตั้งหารด้วยแป ด นะคะแปดตั้งหารด้วยแปด นะแปดอะไรเป็นแปด แปด หนึ่งเป็นแปด แปดแล้วแปดเหลือศูนย์ใส่ศูนย์ นะคะทดหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งนี่ก็คือจำนวนที่ ตัวตัวที่เราหารนะคะผลลัพธ์ อันนี้ก็คือเศษศูนย์ นะคะเราจะใส่ศูนย์แล้วเราจะทดด้วยผลลัพธ์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งศูนย์ฐานแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปเก้าสมมุติเราส่งเลขเก้าฐานสิบเข้ามานะคะเราก็จะหารด้วยเก้านะคะ แปดอะไรได้เก้าเราใส่เก้าเข้าไปไม่ได้เลยเพราะว่าตัวเลขสูงสุดของฐานแปดก็คือเจ็ดนะคะเราก็จะมาตั้งหารออกด้วยแปด แปดอะไรเป็นเก้าเอ่ยแปด หนึ่งเป็นแปด แปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่งใส่หนึ่งทดหนึ่งนะคะเราใส่ตัวเศษเราเก็บ ผลลัพธ์นะคะก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งใส่หนึ่งตัวนี้นะคะแล้วก็ทดหนึ่ง นะคะก็เลยกลายเป็นหนึ่ง หนึ่งอันนี้ไม่อ่านว่าสิบเอ็ดฐานแปดนะคะถ้าอ่านสิบเอ็ดฐานแปดนี่คือผิด นะคะเราต้องอ่านว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งฐานแปดนะคะต่อไปถ้าเราส่งตัวเลขสิบ ฐาน ตัวเลขสิบฐานสิบมานะคะเราใส่เข้าไปในฐานแปดไม่ได้ นะคะเราต้องหารออกด้วยแปดเหมือนกันแปดอะไรได้สิบ แปด หนึ่งเป็นแปดลบกันเหลือสอง แปด เก้า สิบเหลือสองใส่สองทดหนึ่งนะคะเพราะนั้นเราใส่สองทดหนึ่งก็เลยกลายเป็นหนึ่ง สองฐานแปด นะคะง่ายไหมเอ่ย นะถ้าง่ายอย่างนี้แล้วเดี๋ยวครูพาไปนับเลขในโปรแกรม Excel กันเลย Let's go เอาละจ้า ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการตรวจคำตอบว่าหนึ่งสี่สี่ฐานแปดนะคะจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะฐานสิบหรือเปล่า นะคะเดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกันเลยมาดูจากค่าประจำหลักของฐานแปดนะคะแปดยกกำลังศูนย์อ่าตัวนี้คืออะไรเอ่ยแปดยกกำลังหนึ่งอ่าแปดยกกำลังสอง นะคะ ง่ายไหมต่อมาแปดยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ หนึ่ง อ่า แปดยกกำลังหนึ่งมีค่าเท่ากับ แปด นะคะแปดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับแปด แปด หกสิบสี่ นะคะ วิธีการตรวจคำตอบของตัวนี้ก็คือหนึ่งเราก็จะใช้ตัวเลขนี้นะคะใช้ เลขที่อยู่ก็คือเลขสี่นะคะสี่ คูณด้วย หนึ่ง นะคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับสี่ หนึ่งเป็นสี่โอ้เก่งมากเลยนะตัวนี้นะคะครูวงกลมไว้มาจากเนี่ยหลักนี้ นะคะ นะต่อมาหลักที่สองก็คือสี่คูณด้วยแปดนะคะ ใช้ตัวเลขสี่ค่าประจำหลักเขาคูณด้วย แปด นะคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยแปด แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสองนะคะ ต่อไปหกสิบสี่คูณด้วยหนึ่งนะคะหกสิบสี่คูณด้วยหนึ่งเท่ากับหกสิบสี่นะไม่ต้องไปคิดเยอะอ่าต่อไปเรามาบวกกันก่อนนะคะเอาตั้งตั้งนี้ก็ได้ค่ะหกสิบสี่ตั้ง บวกด้วย สามสิบสอง นะคะบวกด้วยสี่ อ่า สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ทดหนึ่งนะคะหกบวกสามเป็นเก้ากับตัวทดหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยพอดีเลยนะคะเพราะฉะนั้น นะคะหนึ่งสี่สี่ฐานแปดมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยโอ้ยตบมือให้เลย สุดยอดมากเลยนะคะสำหรับการนับเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยของฐานแปดก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามหรือ Subscribe ก็อย่าลืมติดตาม Subscribe ครูด้วยนะคะเพราะว่าช่วงต่อไปจะเป็น ฐานสิบหกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้โอ้โหง่วงมากแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ